ลิเวอร์พูลเดินหน้าคว้าตัวบาเรลล่ามาเสริมทัพ หลังค่าตัวถูกกว่า Jude Bellingham บาเรลล่ากองกลางคนเก่งของอินเตอร์มิลานในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเข้าถิ่นแอนฟิลด์ ช่วงเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์ รายงานจากสปอร์ตมีเดียเซตวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน หงส์แดงยื่นข้อเสนอ 85 ล้านยูโร ประมาณ 3,200 ล้านบาทให้กับงูใหญ่ เพื่อแลกกับการดึงมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลี วัย 26 ปี มาเสริมทัพและความแข็งแกร่งลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้า บาเรลล่าเป็นแข้งเป้าหมายหลักที่หงส์แดง เล็งไว้สำหรับการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ หลังตัดสินใจไม่เดินหน้าคว้า Jude Bellingham กองกลางที่มีค่าตัวแพงเกินไป และส่งแมวมองไปจับตาดูฟอร์มแข้งเนรัตซูรี่ หงส์แดงจำเป็นต้องเสริมทัพในแดนกลาง หลังเสียมิดฟิลด์หลายรายในช่วงซัมเมอร์ ปัจจุบันบาเรลล่ายังมีสัญญากับอินเตอร์ถึงสิ้นเดือนมิถุนายน ปี 2026 ที่ผ่านมาเจ้าตัวเคยได้แชมป์กัลโช่เซเรียอาโคปาอิตาเลีย และซูเปอร์โคปาอิตาเลียนา รวมทั้งติดทีมชาติอิตาลีไปแล้ว 43 นัด ทำได้ 8 ประตูสำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ